ผมกลับไปบ้านเกิดหลังจากห่างหายหลายปี เพราะแม่โทรมาบอกว่าบ้านเงียบเกินไปตั้งแต่พ่อเสีย คืนก่อนเดินทาง ฝนตกชื้นชื้น กลิ่นดินชัดเจน จนราวกับจะฝังความทรงจำทุกอย่างไว้ใต้ดิน ผมฝันว่าตัวเองยืนหน้าห้องเรียนเก่าที่โรงเรียนประถมบ้านหนองคำเหนือ และได้ยินเสียงเด็กๆท่องกอไก่ เสียงเล็กๆซ้อนทับกันเหมือนสายหมอก ทั้งที่โรงเรียนนั้นปิดไปนานแล้วเพราะเหตุไฟไหม้ห้อง ป.3/1 ในเช้าวันสอบย่อยเมื่อ 15 ปีก่อน เช้าวันจริงเมื่อผมถึงหมู่บ้าน ถนนลูกรังยังเดิม แมลงกระดึบไต่บนแอ่งน้ำตื้นๆแถววัด เสียงระฆังเช้าจากศาลาเก่าลอยไกลมากกว่าที่จำได้ อากาศเย็นซ้อนด้วยกลิ่นควันเปียกๆ คล้ายเศษไฟเก่า ผมหยุดมองรั้วโรงเรียนที่ขึ้นสนิมเงียบงัน หญ้าขึ้นคลุมป้ายไม้ คราบดำบนผนังอาคารเรียนยังอยู่ตรงเดิมราวกับแผลเป็นที่ไม่เคยรักษา แม่เตือนว่าอย่าเข้าไปใกล้ ของบ่ดี แต่ผมยังดื้อ ความคิดถึงวัยเด็กกับความผิดค้างคาในใจผลักให้ก้าวผ่านรั้วไป ผมเคยเป็นเวรยามเสียงเช้าอยู่ ป.3/1 ปีนั้นครูให้ผมเป็นคนตีระฆังบอกเข้าแถว ก่อนเกิดเหตุหนึ่งอาทิตย์ ผมทะเลาะกับมะปรางเพื่อนร่วมห้อง เธอขอยืมสมุดเช็คชื่อที่ผมเก็บไว้ให้ครู ผมไม่ให้เพราะกลัวเพื่อนลืมคืน วันเกิดเหตุผมปวดท้องแอบไปห้องน้ำหลังอาคาร ขณะนั้นระฆังดังไปแล้ว แต่ในห้อง ป.3/1 มีเด็กบางส่วนยังไม่ออกมา รวมทั้งมะปราง กลิ่นควันแรกเริ่มลอยมาพร้อมเสียงแตกเปรี้ยของไม้แห้งและเสียงวิ่งพล่าน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป หลังนั้นทั้งหมู่บ้านจดจำได้เพียงเสียงร้องเรียกแม่ และรองเท้านักเรียนสีขาวที่กองอยู่ข้างบันได ผมยืนหน้าประตูห้อง ป.3/1 กระจกแตกเป็นรอยซิกแซก ฝุ่นเกาะหนา เงาตัวเองดูเบี้ยวในบานหน้าต่าง มีเศษชอล์กสั้นๆ ตกอยู่บนพื้น ผมลองผลักประตู มันเปิด เสียงบานพับแห้งๆ ลากผ่านความเงียบเย็นเหมือนน้ำแข็ง พื้นไม้ยังเปื้อนคราบน้ำเก่า กระดานดำแถวหน้าสุดมีลายมือครู สระ พยัญชนะลางๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดหายใจคือ สมุดเช็คชื่อ ป.3/1 วางอยู่บนโต๊ะครู หน้าปกซีด มีรอยไหม้เล็กๆ ตรงมุม ผมจำมันได้ เพราะผมเป็นคนเขียนชื่อเพื่อนทั้งห้องด้วยดินสอลายเส้นแข็งๆ วันสุดท้ายของโรงเรียน หน้านั้นติดอยู่กับนิสัยชอบเซ็นชื่อทับเส้นของผมเอง ผมเปิดดูทีละหน้า ชื่อเพื่อนมากมายที่ผมลืมไปแล้ว ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากฝุ่น เหมือนผีเสื้อที่สลัดผงแป้งจากปีก ชื่อสุดท้ายในคอลัมน์วันที่เกิดเหตุเป็นชื่อมะปราง แต่หลังชื่อมีรอยลากยาวเหมือนใครสักคนกำลังจะตะโกนอะไร แล้วขีดไม่จบ เสียงติ๊งติ๊งดังเบาๆจากข้างนอก ผมหันไปเห็นระฆังสนิมเล็กๆ โยงเชือกอยู่หน้าห้อง ทั้งที่ไม่มีลม พื้นหญ้าไม่ไหวเลยแม้แต่น้อย ผมไม่อยากยอมรับว่าเริ่มกลัว แต่ฝ่าเท้านั้นบอกผมเอง มันเย็นจนชา ผมปิดสมุดตั้งใจจะกลับ ทว่าเสียงเด็กท่องอักษรไทยโผล่มาจากด้านในกอไก่ ขอไข่ ไม่ดังมากแต่ชัดเจน ราบเรียบเหมือนครูนิสัยดี สอนให้ออกเสียงพร้อมกัน ผมขนลุกทั้งแผ่นหลัง หายใจช้าลงโดยอัตโนมัติ พอหันกลับไป กระดานดำปรากฏเงาคนตัวเล็กๆ หลายเงานั่งอยู่แถวหน้า ไม่ใช่เห็นเต็มตา เป็นเงาเหมือนเม็ดโฟกัสไม่เข้า แต่รู้ว่ามีจริง และทุกเงาต่างหันหน้ามาพร้อมกัน ผมหลับตานับ1 ถึง 5 เปิดอีกทีเงาก็หายไป เหลือเพียงชอล์กเส้นหนึ่งวางแนบกับพื้น ปลายแตะเป็นผงตรงชื่อมะปราง
ผมนึกถึงคืนฝนก่อนหน้าในฝัน ระฆัง เช็คชื่อ ความค้างคาที่ผมปฏิเสธมานานกลับมาชัดเจน วันนั้นผมไม่ตีระฆังให้ตรงเวลา เพราะมัวโมโหเรื่องสมุดเช็คชื่อที่มะปรางขอยืม ผมช้าไปไม่กี่นาที ครูออกตามเด็กไม่ทันกับไฟที่ลุกเร็วผิดปกติ ทุกคนบอกว่ามันคืออุบัติเหตุ แต่ในหัวผมมีเสียงเดียว ถ้าตีระฆังตามหน้าที่เด็กจะออกจากห้องเร็วกว่านี้ไหม คำถามนั้นฝังอยู่ตลอด 15 ปี และวันนี้คำตอบกลับมาในรูปเสียงท่องกอไก่ที่ไม่มีวันจบ ฝนเริ่มโปรยเหมือนใครโรยน้ำมนต์จากฟ้า ผมสูดลมยาวแล้วถือสมุดเช็คชื่อติดมือ เดินออกไปใต้ชายคาเรียงต้นสนหน้าห้อง เสียงฝนตกกระทบสังกะสีเป็นจังหวะชัด พอผมหยุดตรงระฆังก็เห็นเชือกเก่าถูกรั้งตึงเล็กน้อยเหมือนมือเล็กๆ มองไม่เห็นกำลังจับปลายอยู่ ผมยกมือขวาแตะปลายเชือก เย็นซ่าน แล้วค่อยๆตีระฆังหนึ่งครั้ง ติ๊ง เสียงโลหะสั่นยาวจนเหมือนหลอดเข้าไปในท้องดิน เงียบ แต่ในเงียบมีเสียงนับเช็คชื่อทีละคนลอยมาจากห้องป.3/1 1 2 3ไม่ใช่เสียงเด็ก โทนเสียงนุ่มลึกและสงบอย่างคนคุมแถว ผมจำได้ เสียงครูประจำชั้นเราเอง ครูเกิดอุบัติเหตุเสียไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน และเมื่อเสียงนับถึง 18 ฉับพลันก็เงียบลงเหมือนถูกตัด ผมเผลอพูดออกไปว่า มะปราง เธอยังอยู่ใช่ไหม ลมหายใจเป่าไอขาวเบาๆออกจากปาก ราวกับโรงเรียนทั้งหลัง ตอบ อยู่ สมุดเช็คชื่อในมือผมเปิดเองไปหน้าแรกสุด หน้าปกในมีลายมือเด็กผู้หญิงเล็กๆ เขียนว่า ถ้าระฆังดังเราจะได้ออกไปเล่นข้างนอกพร้อมกัน ผมนิ่งไปชั่วครู่แล้วพูดกับอากาศว่า คราวนี้ฉันมาตีให้ตรงเวลาแล้วนะ กลับบ้านกันเถอะ ฝนแรงขึ้นอีกนิด ริมชายคาเกิดม่านน้ำบางๆ บดบังสายตา แต่ในม่านนั้นผมเห็นเงาเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียน ยืนหันหลังให้ผมตรงบันได เธอค่อยๆก้าวลงทีละขั้น เหมือนกลัวเสียงดัง รองเท้าไม่แตะน้ำเลยแม้แต่น้อย พอถึงพื้น เธอก็หยุด หันหน้ามาช้าๆ บนแก้มซ้ายมีรอยเขม่าจางๆ ดวงตากลมโตเหมือนวันแรกที่เรานั่งโต๊ะติดกัน โกรธฉันไหม เรื่องสมุด ผมถาม เธอส่ายหน้าเบาๆ จากนั้นยิ้ม ยิ้มแบบที่ผมจำได้ชัดเจนที่สุดในวัยเด็ก ก่อนทุกอย่างดับวูบ หมอกเช้าคลี่คลุมสนามหญ้าเหมือนผ้าขาวบาง ผมกระพริบตาอีกที เงาเด็กค่อยๆจางไป จนเหลือเพียงรองเท้านักเรียนสีขาวคู่เล็ก วางเรียบร้อยอยู่ปลายบันได คู่เดียวที่ไม่เปื้อนน้ำ เดินไปดูใกล้ๆ ปรากฏว่าเชือกรองเท้าผูกเป็นรูปโบระฆังสองข้างเหมือนกัน ผมเงยหน้าขึ้น เห็นสมุดเช็คชื่อปิดสนิทในมือเองโดยไม่รู้ตัว และตรงมุมหน้าสุดมีรอยดินสอวงกลมเล็กๆ รอบชื่อมะปราง พร้อมตัวหนังสือเบามากจนแทบไม่เห็น มาแล้ว ผมหยุดอยู่ตรงนั้นจนสาย ฝนซา แดดเบียดหมอกจากปลายขอบฟ้า แวบหนึ่ง ผมมั่นใจว่าจากระเบียงห้องป.3/1 มีใบหน้าหลายใบเฝ้ามองเราเหมือนผู้โดยสารบนรถไฟที่กำลังจะออก ไม่เศร้าอีกต่อไป บังหน้าโบกมือช้าๆ แล้วปิดม่านไม้เก่าอย่างทนุถนอม แสงแดดเช้าแตะระฆังสนิมให้เกิดประกายทองเสี้ยววินาที ราวกับโรงเรียนยิ้มตอบ ก่อนกลับผมหยิบชอล์กขึ้นมา เขียนบรรทัดสุดท้ายบนกระดานดำว่า ขอโทษและขอบคุณที่รอ จากนั้นปิดประตูห้องเบาๆ เดินออกทางเดิม แว่วเสียงเด็กวิ่งไล่จับกันในลม ผมหันกลับไปอีกครั้ง ไม่มีใครแล้ว มีแต่สนามกว้างที่สะอาดขึ้นกว่าตอนเช้า
คืนนั้นผมพกสมุดเช็คชื่อกลับบ้าน คืนให้แม่วางไว้หน้าหิ้งพระ พร้อมธูปเทียนเล็กๆ แม่เงียบอยู่นานก่อนถามว่า ได้ตีระฆังให้เขาหรือยัง ผมยิ้มและตอบว่า ทันเวลาแล้วแม่ จากนั้นหลายเดือนต่อมาชาวบ้านเริ่มพูดกันว่า บริเวณโรงเรียนเงียบขึ้นมาก ไม่มีเสียงระฆังดังเองตอนตี 5อีกเลย ต้นปีถัดมาอบต.มาทำความสะอาด ปลูกต้นไม้ เพิ่มรั้วใหม่ เอารองเท้าเก่าๆ ไปทำพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ในห้องสมุดวัด แต่รองเท้าสีขาวคู่นั้นไม่มีใครแตะต้อง ทุกคนปล่อยให้วางอยู่ที่เดิม เหมือนป้ายทางออกของวิญญาณเด็กๆ
ละอองฝนบนชอล์กเก่ายังเลือนรอยร้าวในหัวใจ สนามหญ้าร้างใต้ฟ้ามืดไร้แสงไฟ คือที่ฉันนั่งรอใครสักคนกลับมา เธอได้ยินบ้างไหมเสียงฉันที่ไม่เคยหลับตา เหงามากแค่ไหนมีเพียงเงาเป็นเพื่อนทุกเวลา ในโรงเรียนที่หยุดเวลาไว้ตรงวันนั้น เสียงชิงช้าครางเบาบายใต้ลมหนาวกลางสายฝน ภาพพวกเราเคยวิ่งเล่นกลับเจ็บทนไม่ไหว ฉันยังรอเช็คชื่อทั้งที่ไม่มีวันได้พบกัน ได้ยินไหม เสียงเด็กที่ยังไม่ได้นอนสักที ยังรอคนคนนี้ ตั้งแต่ฟ้าสางจนความมืดพาใจนี้ กลายเป็นเพียงเงา ผูกอยู่กับความทรงจำที่หลับไม่ลงสักที เหมือนผีตัวน้อยที่เธอลืม มองรองเท้าคู่ขาวที่ยังวางอยู่ตรงบันไดไม้นั้น หวังว่าสักวันใครสักคนจะกลับมาตามสัญญา แต่เสียงระฆังดังครั้งสุดท้าย ทำให้รู้ว่า ไม่มีวันเหมือนเดิม ได้ยินไหม เสียงเรียกที่ยังรอจะพากลับบ้านอีกที แม้ความจริงไม่มีใครหันมา ก็ยังยืนรอทั้งอย่างนี้ กลางราตรี ฉันยังร้องหาเธออยู่ที่ตรงนี้ เธอได้ยินไหม หัวใจดวงนี้ยังไม่ไปไหน ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีแสง ฉันจะยังเรียกชื่อเธอเหมือนเดิม กลับบ้านได้แล้ว